ไม่ ปล่อยน้องสาวของฉัน ใหญ่ก็ได้ ไม่เอา พ่อแม่อย่าไปยุ่งกับฉัน ครอบครัวของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ใครก็ห้ามขยับ สวรรค์ศักดิ์สิทธิ์พื้นดินศักดิ์สิทธิ์ พลังศักดิ์สิทธิ์ของกิเลนปรากฏขึ้นเร็วๆ เจ้าสัตว์เดรัจฉานเอาชีวิตมาเถอะ จินเจ๋อช่างน่ารังเกียจ มืออ้วนสั้นเกินไปจับไม่ไหว ทิ้งช่วงสำคัญในเวลาวิกฤต ยืนขึ้นเดี๋ยวนี้
金子，
จินเจ๋อเธอไม่เป็นไรใช่ไหม
你没事吧？有没有受伤？
มีบาดเจ็บหรือเปล่า ฉันไม่เป็นไรแม่เอ้ย แม่มดแก่
啊，还好最后发动灵还够用，足够让我
ยังดีที่ช่วงสุดท้าย พลังจิตยังพอใช้ได้ เพียงพอให้ฉันใช้เวทมนต์จากระยะไกล
这一下我看他怎么躲着。
ตอนนี้ ฉันจะดูว่าเธอจะทำตัวเป็นปีศาจได้ยังไง ไม่คิดว่าเธอเพิ่งคลอด
没想到刚生出来，竟然能跑这么远。
กลับวิ่งได้ไกลขนาดนี้ ดูเหมือนว่าวันนี้ ไม่เหมาะที่จะออกไปข้างนอกจริงๆ กลับบ้านกันเถอะ ออกมาหมดแล้ว จะมีเหตุผลอะไรในการกลับ ดูสายตาของชีเป่าตอนนี้สิ เธอรอคอยที่จะขึ้นเขามากแค่ไหน
二哥真没事吧？
พี่ชายคนที่สองไม่เป็นไรจริงๆเหรอ
七宝可以回家，
ชีเป่าสามารถกลับบ้านได้ แต่โต๊ะอาหารที่บ้านฉันแทบจะไม่มีอะไรให้กินแล้ว
可是我家的饭桌快难出来了，
อยากกินเปลือกกรอบๆที่หอมมาก
好想吃点外皮焦焦的烤兔子肉啊！
ย่างเนื้อกระต่ายสิ จินเจ๋อ คุณแน่ใจว่าคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม จัดการกับฉินเฉียนเฉียนแล้ว ฉันมีชีวิตชีวา ยังไม่ทันแล้ว อย่าพูดถึงกระต่ายเลย ฉันสามารถล่าหมาป่าได้ ไปกันเถอะ
哎呦，建国媳妇儿，
ภรรยาของเจี้ยนกัว
你们这是要上山啊？
พวกคุณจะขึ้นเขากันเหรอ ใช่แล้ว
孩子们太久没开荤了，带他们上山抓点野。
เด็กๆไม่ได้กินเนื้อสัตว์นานแล้ว พาพวกเขาขึ้นเขาไปหาของป่า
哎呦，可别去了！
อย่าไปเลยนะ
现在这年纪刚入秋，
ปีนี้เพิ่งเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง บนเขาก็โล่งเตียแล้ว
山上就光秃秃的，但凡有吃的，树皮草根
ถ้ามีอะไรให้กิน เปลือกไม้และรากหญ้า
早就叫人挖秃了，那还有什么活物？
ถูกขุดจนหมดแล้ว จะมีสิ่งมีชีวิตอะไรอีกล่ะ
七宝不信，
ชีเป่าไม่เชื่อ
七宝能变出来的。
ชีเป่าสามารถเปลี่ยนได้ ป้าหวัง
这个筐能借我们用一下？
ตะกร้านี้ ยืมเราใช้หน่อยได้ไหม
啊，给。
ให้ ขอบคุณป้าหวัง
哎，我们这次去碰运气，
เราจะไปลองโชคในครั้งนี้
要是没猎到呀，
ถ้าไม่ได้ล่ามาเลยนะ
就当带孩子们活动筋骨。
ก็ถือว่าเป็นการพาเด็กๆออกกำลังกายหน่อยแล้วกัน
还是年轻人身体好啊！
ยังเป็นคนหนุ่มสาวอยู่ ร่างกายแข็งแรงนะ
我这把老骨头在山脚下一转一圈，嗨，
กระดูกแก่ๆของฉัน หมุนรอบที่เชิงเขา ก็จะหมดแรงแล้ว
就歇菜了。嗯，那祝你们好运。嗯。
งั้นขอให้โชคดีนะ นอกจากเห็ดแล้ว
还真的啥都没。
ก็ไม่มีอะไรเลยจริงๆ
啊，爹地娘亲，本身
พ่อแม่ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ได้โยน
先把好吃丢出来了，
ของอร่อยออกมาแล้วเหรอ ดูเหมือนว่าจะต้อง
还只能再丢的近一点了。
โยนเข้าไปอีกนิดแล้ว ฉันไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม กระต่าย ฉันไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม กระต่าย
哇，灵泉空间果然是宝，
พื้นที่น้ำศักดิ์สิทธิ์ช่างวิเศษจริงๆ
不光能喝水修炼，
ไม่เพียงแต่สามารถดื่มน้ำเพื่อฝึกฝน
前边的野菜兔子也能丢出来，
ผักป่าและกระต่ายข้างบ่อ ก็สามารถโยนออกมาได้
总算有个补之地了。
ในที่สุดก็มีที่ให้ใช้ประโยชน์แล้ว เจี้ยนกัวมาที่นี่อีกหนึ่งตัว
结果又来一只，这皮毛养的油光水滑的，
ขนตัวนี้เลี้ยงดูดี มันวาวและลื่น
养的可真好。
เลี้ยงดูได้ดีจริงๆพื้นที่น้ำศักดิ์สิทธิ์ฟังดูวิเศษจริงๆ
灵泉空间真的真神奇啊！七宝真是全家的小福星。
ชีเป่าช่างเป็นดาวโชคดีของครอบครัวจริงๆ เยี่ยมมาก คืนนี้มีซุปกระต่ายเห็ดให้ดื่มแล้ว พ่อแม่เราไปข้างในกันอีก เดินกันเถอะ บางทีอาจจะ อาจจะเจอลูกแกะน้อยด้วย อืมดี คืนนี้นะ ต้องให้พวกแม่สามคน เปิดเนื้อให้เต็มที่ แกะ แกะในภูเขาลึกนี้ แกมาจากไหน ชีเป่าลองดูเถอะ การค้นหาจิตวิญญาณ หาไม่เจอ เมีย ดูเหมือนวันนี้โชคไม่ดี หรือว่าเรากลับไปเก็บเห็ดกันดีไหม หรือว่ามีแกะจริงๆ ชีเป่ายังหาไม่เจอเลย ดูเหมือนโชคของพ่อ ก็สุดยอด ไม่ผิดหวังที่เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ พ่อที่ถูกเลือก ฉันไม่กลัวหรอก พ่อจะจับแกะน้อยแล้ว สู้ๆ นี่คือสุนัขผู้ซื่อสัตย์ของบ้านฮั่นจื้อเหวิน มีข่าวว่ามันจริงๆ เคยกัดตายศัตรู มีข่าวว่าเขาจริงๆ เคยกัดตายศัตรู สัตว์เดรัจฉาน หยุดพูด สุนัขตัวใหญ่อย่าทำร้ายพ่อของฉัน นี่คือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์กิกิวเกล ขอคารวะท่านสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ แต่ท่านจะกลายเป็นเด็กน้อยได้อย่างไร อย่ากังวลก่อนเลย ยืนขึ้นเดี๋ยวนี้ เนื้อของพ่อฉันทั้งแข็งและแห้ง ไม่อร่อย สัตว์ศักดิ์สิทธิ์เข้าใจผิด สุนัขน้อยไม่กล้าทำร้ายผู้บัญชาการกู้ เป็นโจรชั่วของบ้านฮั่นจื้อเหวิน ตีฉันทุกวัน ไม่ให้ข้าวอิ่ม ลูกสุนัขหิวมากจริงๆ แท้จริงเป็นแบบนี้ ครอบครัวของฮั่นจื้อเหวิน แม้แต่สุนัขที่ซื่อสัตย์ยังถูกทำร้าย เลวร้ายจริงๆ คุณหิวไหม ไปกับฉันกลับบ้านกินเนื้อกันเถอะ ฉันอยากเลี้ยงสุนัขตัวหนึ่งมานานแล้ว สุนัขที่ซื่อสัตย์และมีอำนาจ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณคือสมาชิกของครอบครัวกู้ หนึ่งในสมาชิก คุณจะชื่อว่า เวยเจิ้นเทียน
哦。
นี่มันเป็นการเก็บเกี่ยวที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ในลานบ้าน แบ่งกันไปเป็นวงกว้างขนาดนี้ กลับเหลือมากขนาดนี้ มาดื่มกัน หอมจริงๆ แม่ ทักษะของคุณพัฒนาขึ้นอีกแล้ว มีความสุขมาก ฉันไม่ได้กินมาหลายร้อยปีแล้ว เนื้อที่หอมขนาดนี้ ความมืดในบ้าน ถูกลดทอนลงไปมาก ไม่ถูกต้อง กู้เจี้ยนกัว คุณคนไม่มีจิตสำนึก เปิดประตูให้ฉันหน่อย เป็นเจ้าหน้าที่แล้วใช่ไหม กินคนเดียวแล้ว ไม่ต้องสนใจกลิ่นเนื้อหอมลอยมาแล้ว หลายร้อยไมล์เป็นของฉันตั้งแต่เด็ก แม้แต่แม่แท้ๆของฉันยังได้กลิ่นเลย วันนี้ภรรยาของฉันจะพูดคุยกับคุณ คุยกันให้ดีๆ ฉันจะนับถึงสาม ถ้าเธอไม่เปิดประตูให้ฉัน งั้นฉันจะชนประตู เธอมาทำอะไร ฉันมาทำอะไร เธอลองดูสิ ของอร่อยหมดแล้ว ที่นี่ไม่ต้อนรับเธอ ออกไป เธอพูดว่าอะไร เธอไล่ฉันสิ พระเจ้า ยังมีความยุติธรรมอยู่ไหม ยังมีกฎหมายอยู่ไหม ลูกชายคนนี้เป็นข้าราชการใหญ่แล้ว ก็ไม่ต้องแม่ของเขาแล้ว เธอลองพูดดูสิ ฉันเลี้ยงดูเขามาอย่างยากลำบาก เลี้ยงดูเธอจนโต ฉันจะง่ายขนาดนั้นเหรอ ฉันแค่อยากไปบ้านเธอ กินอะไรหน่อยสิ เธอก็ไล่ฉันออกไปสิ ฉันจะอยู่ไม่ไหวแล้ว ภรรยาของหัวหน้าฮั่นพูดไว้ ไม่ผิดเลย กู้เจี้ยนกัวเป็นหมาป่าที่ไม่รู้คุณ แค่ฉันมา ทำให้เขาไม่สงบสุข รอให้คดีของหัวหน้าฮั่นได้รับการแก้ไข ฉันยังสามารถได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ ให้กับยายแก่คนนี้ไม่ได้เด็ดขาด ชีเป่ายังไม่พอจะกินเลย แม่อย่าทำให้สับสนเลย ยายแก่คนนี้ถูก ชินเฉียนเฉียนผู้หญิงเลวคนนั้น ซื้อคนแล้ว ตั้งใจมาหาเรื่อง ถ้าวันนี้ให้เธอสำเร็จ ต่อไปจะมาทุกวัน ต้องไล่เธอออกไป ยิ่งเร็วยิ่งดี
秦倩倩都改教教育，
ชินเฉียนเฉียนได้ปรับเปลี่ยนการศึกษาแล้ว กลับไปยุ่งกับจางจูฮวา
竟然还和张志光串通一气，
ร่วมมือกัน
想闹事儿。
อยากสร้างปัญหา
好，
ดี แม่ท่านดูสิ
您看您来就来了，
มาถึงก็มา
什么大气，
ทำไมต้องโกรธขนาดนั้น
不就是想喝个汤吗？
ก็แค่ต้องการดื่มซุปกระต่ายใช่ไหม
我给您盛。
ฉันจะตักให้
来。
มา เธอมีสิทธิ์อะไร เธอเป็นภรรยาที่ทำให้บ้านแตก ทั้งหมดเป็นเพราะเธอ ลูกชายของฉันไม่กตัญญูต่อฉัน ฉันฉันฉันจะสู้กับเธอ แม่ถ้าท่านทำแบบนี้อีก ฉันจะไม่เกรงใจแล้ว เธอเป็นลูกที่ไม่กตัญญู เธอก็แค่เป็นผู้บัญชาการที่ล้มเหลวใช่ไหม มีอะไรที่น่าทึ่งกัน น้องชายของเธอเดี๋ยวนี้อยู่ ทำงานในเมืองหลวงนะ เธออยากรังแกฉัน ไม่มีทางเลย เธอจะต้องได้รับผลกรรมในไม่ช้า อาเป่ย ในที่สุดก็สามารถดื่มซุปไก่ได้อย่างสบายใจ แต่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์รู้สึกเสมอว่า เธอคงจะทำเรื่องอีกแน่นอน สร้างปัญหา รอให้ปีใหม่ผ่านไป ฉันจะไปที่ถนนสักครู่ ตัดความสัมพันธ์กับเธออย่างเด็ดขาด ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูก หิมะตกแล้ว และตอนนี้พี่ชายคนที่สอง บนหัวก็ด่างพล้ำ โชคร้ายของเขาทำไม มาถึงก่อนเวลา
这下雪
หิมะตกแล้วอากาศหนาวมาก ชินเจ๋อ
怎么生这么大冻疮？
ทำไมถึงเป็นแผลหนาวใหญ่ขนาดนี้ ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน เมื่อวานยังไม่รู้เลยว่าคุณหนาว ไปเถอะแม่พาไปอบอุ่นไฟ
走，妈带你去烤烤火。走。
แม่ที่ไม่มีประโยชน์ ฉันเคยเห็นในหนังสือแล้ว แผลร้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว จะเน่าเร็วขึ้นเท่านั้น ถ้ามีสมุนไพรจะดีมาก บดมันให้เป็นเนื้อเดียว ทาบนแผลของฉัน จะเห็นผลทันที พี่ชายคนที่สองเจ็บปวดและบินไป สมุนไพร พี่ชายคนที่สองพูดถึง แบบที่กระจายอยู่ทั่วภูเขา มีแน่นอน
七宝一直往外指，
ชีเป่าชี้ไปข้างนอกตลอด
难道七宝知道哪里有草药？
ชีเป่ารู้หรือเปล่า ที่ไหนมีสมุนไพร แม่อยู่ในใจของฉันหรือ ฉันรู้แน่นอนว่าที่ไหนมี แต่แน่นอนว่าไม่อยู่ ข้างนอกหนาวเย็นเหมือนน้ำแข็ง ไกลเหมือนอยู่ที่ขอบฟ้าแต่ใกล้แค่เอื้อม สมุนไพรเล็กๆ เติบโตสูงขึ้น ชีเป่า เธอรู้ไหมว่าที่ไหนมีสมุนไพร
要告诉
บอกแม่ด้วย แม่จะไปจับ แม่ อย่าลำบากเลย ในฤดูหนาวที่หนาวจัดแบบนี้ จะไปหาสมุนไพรที่ไหนกัน รอให้มือฉัน ผ่านพ้นหิมะตกหนักนี้ บางทีอาจจะดีขึ้นเอง แบบนั้นไม่ได้หรอก ตามเนื้อเรื่องแล้วหิมะตกหนักนี้ จะต้องใช้เวลานานกว่า ยี่สิบ วัน พี่ชายคนที่สองไม่สามารถรอได้ ทำให้ฉันเครียดมากเลย ช่วงเวลาสำคัญ พลังจิตก็ใช้ไม่ได้ สมุนไพรจะไปอยู่ที่ไหน ในรังของเวยเจิ้นเทียน รายงานท่านสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ นี่คือสิ่งที่ท่านทิ้งไว้ ทิ้งไว้ในรังของลูกสุนัข ฉันได้เก็บรักษาไว้อย่างดี เมื่อวันก่อนฉันฝึกจนหลงไหล รู้สึกว่าข้างๆน้ำศักดิ์สิทธิ์ สมุนไพรทำให้ยุ่งยากเกินไป ทิ้งออกไปอย่างไม่ตั้งใจ เวยเจิ้นเทียนเป็นสุนัขที่ดีจริงๆ ฉันจะตั้งให้เจ้าเป็น องครักษ์อันดับหนึ่ง แม่ ก็มีแค่นี้แหละ ใช้ไฟอ่อน ต้มมันประมาณสามนาที บดให้เป็นเนื้อเดียว แล้วปล่อยให้เย็น ทาไปที่มือของฉัน เดี๋ยวก็หายแล้ว
好。
ดี นี่คือสูตรยาจากสวรรค์ พี่ชายคนที่สองของฉันเรียนรู้ได้เอง กลับสามารถค้นพบได้ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นหมอเทพโดยธรรมชาติ เป็นไงบ้าง
怎么样？
แม่ไม่เจ็บแล้วจริงๆ ดูสิ
哎，别乱动，
อย่าขยับนะ
伤筋动骨一百天。
บาดเจ็บกระดูกและกล้ามเนื้อใช้เวลารักษาหนึ่งร้อยวัน ไม่เป็นไรแม่มันหายดีแล้ว
这都已经好了。
ยานี่ช่างเหมือนของวิเศษจริงๆ แน่นอนอยู่แล้ว น้ำศักดิ์สิทธิ์ของกิเลนที่สร้างขึ้น ต้องเป็นของดีแน่นอน ฉันกลับมาแล้ว นี่เพิ่งคืนเดียว หิมะนี่เริ่ม ไม่ถึงน่องแล้ว คุณบอกว่าถ้าต่อไปแบบนี้ ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี จินเจ๋อ มือของคุณเป็นอะไร ไม่เป็นไรพ่อ มันหายดีแล้ว โอ้โอเค งั้นก็ดี ดูสิพ่อจากฝ่ายสนับสนุน เอาสิ่งของมากมายกลับมา สามี อากาศหนาวเย็นแบบนี้
这天寒地冻的，你拿棉
คุณเอาฝ้ายกลับมาทำไม วิธีธรรมดาคงไม่ work แน่ แต่ไม่แน่ พื้นที่ยันของฉันอาจจะได้ ต้องใช้โอกาสที่พ่อแม่ ไม่ได้สนใจ แอบหยิบมาลองสักหน่อย ไม่งั้นพวกเขาคงต้อง สงสัยในตัวฉันที่เป็นเด็กน้อย คุณพูดสิ ถ้ามีปาฏิหาริย์ล่ะ ถ้าจริงๆไม่ได้ ก็เผาเหล่านี้เพื่อให้ความอบอุ่น ทุกคนอย่าทำหน้าหมองเศร้าเลย เราทั้งครอบครัวมานั่งอบอุ่นด้วยกัน แบบนั้นก็จะไม่หนาวแล้ว ไม่อยากลุกจากเตียง ไม่ถูกต้องนะ มืออ้วนๆของฉัน ทำไมยกไม่ขึ้นล่ะ ฝ้ายมีเยอะมาก น้ำศักดิ์สิทธิ์ก็สุดยอดจริงๆ ในคืนเดียวก็โตขึ้นแล้ว
老公，
สามี
你去救灾的时候一定要小心，
คุณไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย ต้องระวังให้ดีนะ กลับมาเร็วๆเราทุกคนรอคุณอยู่
快点回来，我们都等着你。给。
ให้ ฝ้าย สดใส
棉花，
ฝ้าย
我们昨天还在院子里的棉花，今天就长出来了。
ฝ้ายที่เรายังอยู่ในสวนเมื่อวาน วันนี้ก็โตขึ้นแล้ว
我们有新厚棉被盖了。
เรามีผ้าห่มหนาใหม่แล้ว ฝ้ายนี้เกือบทำให้ฉันจมน้ำ แต่สุดท้ายก็สามารถผ่านพ้นไปได้ ภัยพิบัติหิมะนี้ ต้องรู้ว่า ตามเส้นเรื่องเดิม ฉันควรจะตายภายในสามวัน ควรจะตายที่ข้างนอก ในหิมะที่ลึกสามเมตรนั้น แต่บนตัวพ่อ ยังมีความมืดที่พันรอบ การนำการช่วยเหลือภัยพิบัติหิมะครั้งนี้ ต้องระวังให้มากนะ ชีเป่า นี่คือการกังวล ความปลอดภัยของพ่อ
老公，
สามี
你一定要平安归来。
คุณต้องกลับมาอย่างปลอดภัย สบายใจเถอะ อืม ชีเป่ามาจูบพ่อสักที จูบเดียวไม่พอ พ่อต้องกลับมาอย่างปลอดภัย ถึงเวลาที่จะให้ฉินเฉียนเฉียนและลูกของเธอ ลองสัมผัสรสชาติของภัยพิบัติหิมะ แน่นอนว่าจะไม่สามารถทนได้ กู้เจี้ยนกัวและซูหมิงเมย พวกคุณมีสิทธิ์อะไร ทำลายชีวิตที่มีความสุขของฉัน ถึงฉันจะเป็นผีฉันก็ไม่ปล่อยพวกคุณ ฉันจะให้พวกคุณชดใช้ชีวิต วันนี้อากาศยิ่งหนาวขึ้น ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป คาดว่าตอนกลางคืน จะถูกหนาวตาย คุณได้ยินหรือยัง ผู้บัญชาการกู้จากทีมข้างบน
要亲自带人来咱们这儿救灾，
จะนำคนมาช่วยเหลือภัยพิบัติที่นี่ด้วยตัวเอง คนอย่างพวกเรา เขาก็ยินดีที่จะช่วย
他也愿意救。
เขาช่างเป็น
是个大公无私好人。
คนดีที่ไม่เห็นแก่ตัวจริงๆ คุณพูดถึงใคร
你说谁？
กู้เจี้ยนกัว
顾建国，
เขาจะมาช่วยเหลือภัยพิบัติ
他要来救灾。
ใช่แล้วป้าบ้า
是啊，疯婆子。
กู้เจี้ยนกัว คุณไม่ใช่ต้องการเป็นฮีโร่เหรอ ดีเลยฉันจะให้โอกาสนี้กับคุณ รอฉันด้วยนะ
这
ป้าบ้านี่ ฉันคิดว่าเธอเป็น ไม่สามารถผ่านฤดูหนาวนี้ไปได้ ชีเป่าดูสิ นี่คือเสือใหญ่ มีตัวอักษร หวัง อยู่บนหน้าผาก พี่ชายคนที่สองโง่จริงๆ ชีเป่าเมื่อห้าร้อยปีก่อน ก็ไม่ดูสิ่งที่เด็กๆอย่างนี้แล้ว แม่ทำไมถึง หายใจออกมาอย่างหนัก ผ้าห่มก็มีแล้ว คนเลวก็ถูกไล่ออกไปแล้ว พ่อเพิ่งออกไปแค่วันเดียว ตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่ แม่ คุณกังวลเกี่ยวกับพี่ชายเหรอ ใช่แล้ว หิมะตกหนักขนาดนี้ พี่ชายของคุณจะทำอย่างไรดี แม่ ไม่เป็นไร พี่ชายอยู่ที่โรงงานทอผ้าในเมืองปักกิ่ง ต้องมีความร้อนแน่นอน ไม่ต้องกังวล พี่ชายรีบให้สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของฉัน มาดูเส้นเรื่องกันเถอะ เจอแล้ว เพื่อแก้แค้นให้กับผู้ที่ตายอย่างน่าสังเวช เราจะล้างแค้น แต่กลับถูกตัวร้ายใหญ่ในเมืองหลวง โยนเข้าไปในเครื่องปั่นได้ของพี่ชายที่ซื่อสัตย์